เต่าน้อยกับการเดินทางไกล กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในชายป่าอันเงียบสงบ มีเต่าน้อยตัวหนึ่งชื่อว่าโทบี้ อาศัยอยู่กับครอบครัวของเขา โทบี้เป็นเต่าที่ช้า ช้ามากซะจนแม้กระทั่งหอยทากยังแซงหน้าเขาได้ สัตว์ตัวอื่นชอบล้อเลียนเขา เฮ้ยโทบี้ ถ้าเจ้าจะไปที่ลำธารตอนนี้ถึงพรุ่งนี้แน่ๆเลย ฮ่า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  เดินช้าแบบนี้จะไปเก็บแสงจันทร์เหรอ โทบี้ไม่เคยโกรธ แต่ว่าลึกๆแล้วเขารู้สึกเศร้า เขาอยากเร็วบ้าง อยากเก่งเหมือนนก อยากกระโดดเหมือนกบ อยากว่องไวเหมือนกระรอก วันหนึ่ง ครูเค้าแมวผู้เฒ่าประกาศว่า ในอีกหนึ่งสัปดาห์เราจะจัดงานเดินป่าประจำปี ไปยังยอดเนินดอกไม้ สัตว์ทุกตัวตื่นเต้น พวกเขาเตรียมของฝึกซ้อมและพูดคุยกันอย่างขึงขัง แต่โทบี้กลับนั่งเงียบ ข้าไม่มีทางไปถึงแน่ ข้าเดินช้าขนาดนี้ แม่เต่าเดินเข้ามาโอบกอดโทบี้เบาๆและพูดว่า ลูกไม่จำเป็นต้องเดินเร็วกว่าใคร ลูกแค่ต้องก้าวต่อไปเรื่อยๆเท่านั้นพอ ประโยคสั้นๆนั้นจุดประกายบางอย่างในหัวใจของโทบี้ เช้าวันนั้นเขาก็เริ่มฝึกซ้อมเดินวันทีละนิด ไม่เหนื่อย แต่เขาตื่นเช้ากว่าทุกวัน เขาพกผลไม้แห้งไปในเป้เล็กๆ และเขาก็เริ่มฝึกเดินอย่างมีวินัยโดยไม่หยุด เมื่อถึงวันออกเดินทาง สัตว์ทุกตัววิ่งอย่างกระตือรือร้น ทิ้งโทบี้ไว้หลังท้าย พวกเขาหัวเราะ โทบี้ยังคงกลับบ้านก่อน ถึงครึ่งทางแน่ๆเลย ฮ่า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  แต่โทบี้ไม่เคยหยุด เขาก้าวไปอย่างช้าๆและมั่นคง เขาพักเมื่อล้า กินเมื่อต้องกิน และยิ้มให้กับท้องฟ้าในยามเช้า ในทุกย่างก้าว วันแรกเขาไปถึงเพียงแค่โขดหินริมธาร วันที่สองเขาเริ่มถึงตีนเขา วันที่สามเขาเดินต่อแม้ว่าฝนจะตก บางตัวเร่งรีบเมื่อวันแรก จนบาดเจ็บจนต้องกลับไปก่อน บางตัวก็มั่นใจเกินไป นอนเพลินจนตื่นสาย แต่โทบี้ยังคงเดินด้วยใจสงบ วันที่ห้าเขาเดินมาถึงยอดเนินดอกไม้ ขณะที่ดอกไม้เบ่งบาน แสงแดดอุ่นๆส่องลงมา เขามองเห็นเพื่อนๆบางตัวมาถึง และบางตัวก็ยังมาไม่ถึง ครูเขาแมวหัวเราะเบาๆ บางครั้งการทำอะไรอย่างค่อยๆ เป็นไปอย่างมั่นคง พาเจ้ามาถึงเป้าหมายดีกว่าใครหลายคนที่เร่งรีบเสียอีก เพื่อนๆของโทบี้อึ้งจนพูดอะไรไม่ออก พวกเขาเริ่มมองโทบี้ด้วยสายตาที่ต่างออกไป และโทบี้ก็ไม่พูดอะไรแค่ยิ้มเบาๆ และนั่งชมดอกไม้กับทุกคน ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ ความเร็วไม่สำคัญเท่าความสม่ำเสมอ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะทุกคนมีจังหวะของตนเอง